สวัสดีครับพี่น้อง คนฮักรถไถทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ มื้อนี้มาพบกับช่อง รถไถซิ่งวิ่งในนาครับผม มื้อนี้ มีพัสดุ มาส่งครับ เป็นของที่ผมสั่งหลายมื้อแล้วล่ะ เพื่อสิมา ใส่รถไถ LG0 คันนี้แหละครับ สิเป็นหยังไปชมกันเลยครับ นี่ครับ คือพัสดุ ที่ผมสั่ง สิเป็นหยัง unbox กันเลยครับผม นี่ก็สั่งประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ กว่าสิได้ก็ท่าโดนคือกัน <laughs> เป็นของประดับตกแต่งครับผม แล้วแต่คนมัก นั่นก็คือหัวเกียร์ซิ่งนะครับผม หัวเกียร์ซิ่ง ผมสั่งมา2อัน แกะ ระวังนะครับ โอเค ในกล่องก็สิมีเป็น บูทรองเกลียวด้วยครับ มีหลายไซส์ เลือกใช้กัน ตามอัธยาศัยเลยครับ ตัวนี้เป็นตัวสั้นนะครับผม กล่องคือซูม ตัวสั้นครับ ตัวละประมาณ ผมสั่งก็สิอยู่80กว่าบาทครับ ประมาณ80 89บาทมั้งจำบ่ได้ สั่งมา2ตัวครับ ว่าจะใส่เกียร์ตัวเดินหน้าถอยหลัง control shuttle นะแล้วก็คันเร่ง อีกตัวหนึ่งก็สิใส่ คันเร่งมือครับ อยู่ฝั่งขวามือเรา ข้างพวงมาลัย ครับ ติดตั้งแล้วสิเป็นจั่งใด รอชมเลยครับผม อันดับแรกนะครับ เบอร์ 14 ครับ ประแจปากตายเบอร์ 14 ขันน็อตที่ยึดไว้กับหัวเกียร์ครับออกก่อน คลายออก เสร็จแล้วหมุนครับ หมุนออกเลย มันเป็นเกลียวครับผม โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไป ใส่เลยได้บ่ บ่ได้ครับ ต้องใส่บูทครับ เอาบูทที่เขาแถมมาครับ หมุนเข้าเกลียวเบิ่งว่าตัวใดมันใส่ได้ หมุนเกลียวที่เขาแถมให้มาครับ หมุนเข้าไปก่อน หมุนให้ได้หลายที่สุดครับ หมุนเกลียวตัวนี้เข้าไปเลย หมุนเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้ว ขันเบอร์ 14 นี่ให้แน่นครับ เรียบร้อยแล้วครับ ใส่เสร็จแล้วครับ ใส่บ่ยากเลยครับผม แน่นดีครับ ถนัดพร้อมใหญ่ตามถนัดมือ พอดีมือครับ
Put your hands up.